ท้าชน Alphard รถตู้ไฟฟ้าหรูค่ายยักษ์จีนชาร์จไวจัดชาร์จแค่ 1 นาทีวิ่งได้ไกลสุด 60 กิโลเมตร เริ่มต้นแค่ 1,600,000 บาทในจีน ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ เรียกว่าใกล้เข้ามาทุกทีสำหรับประเทศไทยที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบ จึงเป็นเวลาทองสำหรับบรรดาค่ายรถยนต์แบรนด์ต่างๆ ที่จะนำเอารถครอบครัว MPV โดยเฉพาะรูปแบบพลังงานไฟฟ้าเข้ามาตอบโจทย์ผู้บริโภค ที่มีความต้องการทั้งความกว้างขวางและสมรรถนะแบบรถไฟฟ้าในคันเดียว คลิปนี้ที่สุดจะพามาพูดถึงอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่กำลังมองหารถ MPV คุ้มพลังไฟฟ้ากันครับ รถที่เราจะพูดถึงกันในคลิปนี้เป็นรถยี่ห้อ HYCAN แบรนด์ในเครือของ GAC Group ที่เกิดจากการร่วมทุนระหว่าง GAC และกวางตง Pearl River Investment Management Group โดย HYCAN ถือเป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อผลิตรถไฟฟ้าโดยเฉพาะเลย เริ่มต้นตั้งแต่รุ่น 007 Z03 A06 และล่าสุดก็คือรถครอบครัว V09 ที่อวดโฉมครั้งแรกในฐานะ concept car เมื่อปี 2022 ที่ผ่านมาจนกระทั่งพัฒนาเสร็จสิ้นและวางขายในตลาดที่จีนอย่างเป็นทางการในปีต่อมา ดีไซน์ภายนอกของ HYCAN V09 นั้นมาจากคอนเซปต์ที่ชื่อว่า Shining Star ซึ่งถ้ามองด้านหน้ารถแบบผ่านๆจะมีความคล้ายกันกับ Toyota Vellfire ที่โดนปิดจมูกด้วยกระจังหน้าแบบทึบ ซึ่งเป็นไปตามสไตล์ของรถไฟฟ้า 100% ชุดไฟหน้าจะเป็นแบบแยกส่วน ด้านบนจะเป็นไฟ LED Daytime Running Light คาดยาวเป็นเส้น ด้านล่างเป็นไฟหน้า Full LED วางในแนวตั้งขนาบด้วยเส้นโครเมียมนำสายตา ตรงกลางกระจังหน้าที่ปิดทึบติดตั้งโลโก้ HYCAN แบบเรืองแสง ถัดลงมาจะมีช่องดักอากาศขนาดใหญ่อยู่ใต้จุดยึดแผ่นป้ายทะเบียนเป็นช่องระบายอากาศให้กับชุดขับเคลื่อนและระบบแอร์นั่นเองที่ด้านข้างตัวรถจะเห็นเส้นสายโครเมียมด้านล่างขนานไปกับกระจกทุกบานที่เชื่อมตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านหลังต่อเนื่องกันทำให้ตัวรถดูยาวมากยิ่งขึ้น โดยกระจกบานสุดท้ายตรงเบาะแถว 3 จะตวัดด้านบนลู่ลงมามีลูกเล่นที่แปลกตาไปอีกแบบล้อแม็กในรุ่นท็อปจะเป็นขนาด 20 นิ้ว พร้อมยางขนาด 255/55 R20 ไฟท้ายจะเป็นแบบคาดยาวซ้ายจรดขวาตามสมัยนิยม แต่ที่แปลกตาสุดเห็นจะเป็นตำแหน่งของแผ่นป้ายทะเบียนที่ย้ายไปอยู่บนกันชนหลังทำให้ฝาท้ายรถดูโล่งมากจนอดสงสัยไม่ได้ว่าจะทำให้การยกของเข้าออกพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายลำบากหรือเปล่านะภายในตัวรถจัดที่นั่งในรูปแบบ 2+2+3 เบาะแถวกลางเป็นแบบ captain seat ควบคุมด้วยระบบสัมผัส มีระบบนวดผ่อนคลายและเบาะอุ่นร้อนเป่าเย็นมาให้ด้วย หน้าจอในรถมีทั้งหมด 4 จอ ก็คือจอมาตรวัดสำหรับคนขับขนาด 10.25 นิ้ว หน้าจอกลาง Infotainment ตรงกลางขนาด 14.6 นิ้ว หน้าจอสำหรับผู้โดยสารตอนหน้าขนาด 12.3 นิ้ว และหน้าจอบนเพดานสำหรับผู้โดยสารตอนหลังขนาดใหญ่ถึง 17.3 นิ้ว ทำงานภายใต้ชิปประมวลผลคู่จาก Qualcomm Snapdragon 8155 และระบบเครื่องเสียงที่มีลำโพงมาให้มากถึง 22 ตัว แถมมีตู้เย็นให้อีก ถ้ามีห้องน้ำให้อย่างก็คงใช้ชีวิตกินอยู่บนเจ้ารถตู้คันนี้ได้เลยละมั้ง ขุมพลังของ HYCAN V09 มีให้เลือกเพียงแบบเดียว เป็นขุมพลังมอเตอร์เดี่ยวให้กำลังสูงสุด 275 แรงม้าแรงบิด 335 นิวตันเมตร ทำความเร็ว top speed ได้ถึง 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนแบตเตอรี่มีให้เลือกทั้งหมด 3 ขนาด เริ่มต้นตั้งแต่ 92 95.16 ไปจนถึง 114.19 กิโลวัตต์อาวรองรับการชาร์จไฟแบบ DC Fast Charge ด้วยกำลังสูงสุดถึง 380 กิโลวัตต์ และวิ่งได้ไกลสุด 762 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC ของจีน ทาง HYCAN เคลมเอาไว้ว่า ในทุกๆ วินาทีของการชาร์จไฟ เจ้า V09 จะได้ระยะทางวิ่งเพิ่มขึ้นมา 1 กิโลเมตรเลยทีเดียว นอกจากนี้ตัวรถยังมาพร้อมระบบการขับขี่อัตโนมัติเลเวล 2 plus ที่มีสารพัดออปชั่นความปลอดภัยกว่า 37 ระบบ มีทั้งเลเซอร์เรดาร์แบบ 130 องศา กล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 2 ล้านพิกเซล กล้องเลนส์วายแบบ ultra clear ความละเอียด 3 ล้านพิกเซลถึง 4 ตัว ชุดเรดาร์อัลตราโซนิก 12 จุด พร้อมกล้องรอบคันอีก 4 ตัว ปิดท้ายด้วยเรดาร์ millimeter wave อีก 5 ตัว ทำให้เจ้า V09 สามารถตรวจจับคนเดินถนนที่ระยะไกลสุดถึง 100 เมตร และยานพาหนะได้ไกลสุดถึง 250 เมตรเลยทีเดียว ก่อนที่เราจะพาไปดูpreview รถคันจริงจากต่างประเทศ ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ สเปคตัวรถดีซะขนาดนี้เราพาไปดูรถคันจริงกันเลยดีกว่า โดยทาง HYCAN Motor Global มีรถตัวอย่างมาให้ดูถึง 3 สี ทั้งสีเทา ดำ ขาว ซึ่งจริงๆ มีอีกสีหนึ่งด้วยคือสีเทาอมฟ้า โดยจะมีทั้งรุ่นพวงมาลัยซ้ายและพวงมาลัยขวาสำหรับแต่ละตลาด มีการพูดถึงรถคันสีดำพวงมาลัยขวาด้วย ว่าเป็นเวอร์ชันสำหรับตลาดไทย ฟังแบบนี้แล้วคนไทยมีเฮกันแน่นอน ดีไซน์รถเน้นความหรูหราโอ่อ่าชวนให้นึกถึง Toyota Alphard ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมรอบคัน ภายนอกตัวรถจะไม่ค่อยมีโลโก้หรือตัวอักษรอะไรเลย เพื่อให้ดูเรียบหรูมินิมอล การก้าวขึ้นลงตัวรถก็สามารถทำได้ง่ายด้วยบันไดไฟฟ้าที่ซ่อนอยู่ใต้รถ การเปิดฝากระโปรงท้ายก็ทำได้ด้วยการกดสวิตช์ที่อยู่บริเวณไฟท้ายด้านซ้าย เปิดขึ้นมาจะพบกับพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระท้ายที่มีความจุประมาณหนึ่ง แต่เมื่อพับเบาะแถว 3 ลงไปแล้ว กลายเป็นพื้นราบไปเลย เหมือนกับใน Toyota Sienta แต่ไม่มีพื้นที่มากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ยังไม่เคยมีมาก่อนในรถตู้ไฟฟ้าไซส์นี้ ภายในห้องโดยสารตอนหน้ามาในแนวหรูหราหมาเห่า มีหน้าจอขนาดใหญ่ถึง 3 จอเรียงเป็นแนวตลอดคอนโซลหน้ารถ สวิตช์ปุ่มกดบนพวงมาลัยเป็นปุ่มกดจริงๆ ทำให้การกดใช้งานแม่นยำและง่ายต่อการคลำขณะขับขี่ แต่แน่นอนว่ารถแบบนี้ คนที่ซื้อจะต้องนั่งอยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้นไฮไลท์ของจริงจึงอยู่ที่เบาะแถวที่2ต่างหาก เมื่อเปิดประตูสไลด์มาจะพบกับความสะดวกสบายตั้งแต่ก้าวแรก ที่นอกจากจะมีบันไดไฟฟ้าแล้ว ยังมีมือจับขนาดใหญ่ช่วย support อีกทางหนึ่งด้วย พอขึ้นมานั่งแล้วจะพบกับเบาะแบบ captain seat ปรับไฟฟ้าได้ 14 ทิศทางหุ้มด้วยหนัง Nappa หัวเบาะเป็นแบบโอบรับกระชับศีรษะคล้ายหัวเบาะมิกกี้เมาส์สุดฮิตใน Toyota Alphard มีลำโพงแบบ built-in ในตัว มาพร้อมระบบนวดผ่อนคลาย มีสวิตช์ปรับระดับและหน้าจอควบคุมอยู่บริเวณที่พักแขนด้านข้าง มีโหมดที่กดเพียงครั้งเดียว รถก็จะช่วยขยายพื้นที่ห้องโดยสารได้สูงสุดถึง 57 เซนติเมตรด้วยการเลื่อนเบาะข้างหน้าออกไป เพื่อช่วยเพิ่มพื้นที่legroom พร้อมๆกับการเอนตัว และยกที่รองขาขึ้นมา ให้ผู้โดยสารเบาะแถว 2 ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดของรถ ได้พบกับความสบายแบบขั้นสุด การโดยสารขณะที่รถกำลังวิ่งบนถนนจริงก็นุ่มนวลชวนฝันและเงียบมากยิ่งขึ้น ด้วยระบบช่วงล่าง CDC และยางติดรถเป็น Michelin Primacy แถมกระจกห้องโดยสารก็ยังเป็นแบบ Soundproof ด้วยทำให้ดื่มด่ำบรรยากาศภายในรถได้อย่างมีความสุข ด้านหลังมีหน้าจอขนาดใหญ่ฝังอยู่บนเพดาน พร้อมลำโพงคุณภาพเยี่ยมอีก 22 ตัว แยกส่วนระหว่างห้องโดยสารตอนหน้าและตอนหลัง สามารถปรับโหมดเป็นห้องประชุม video conference หรือโรงภาพยนตร์เคลื่อนที่ก็ทำได้ สิ่งอำนวยความสะดวกในรถอีกอย่างที่ต้องพูดถึง คือตู้แช่เย็นขนาดใหญ่ ที่อยู่บนพื้นห้องโดยสารตรงกลางระหว่างเบาะคู่หน้า ที่ทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมงแถมยังสั่งการจากโทรศัพท์มือถือผ่านแอปพลิเคชันได้อีกด้วย อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะว่าเจ้าคันนี้ขายราคาเท่าไหร่ HYCAN V09 ที่ขายในจีนมีทั้งหมด 3 เกรด คือ Luxury Edition Premium Edition และ Flagship Edition ตัวท็อป ซึ่งแบ่งออกเป็น 6 รุ่นย่อยตามระยะทางที่วิ่งได้อีกทีหนึ่ง ราคาค่าตัวอยู่ที่ 318,800 ถึง 438,800 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 1,610,000 ถึง 2,220,000 บาท หากเทียบกับราคาของ HYCAN Z03 ฝาแฝดของ NY Plus ที่ขายในจีน เมื่อกลายมาขายในบ้านเราจะมีราคาบวกเพิ่มขึ้นมาประมาณ 19.6%โดยเฉลี่ย ดังนั้นพอจะคาดการณ์ได้ว่าถ้า HYCAN V09 ได้ขายในไทย ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,865,000 ถึง 2,691,000 บาท แพงกว่า MG Maxus 9 อยู่ราวๆ 200,000 บาท ซึ่งก็ถือว่าไม่เลวเลยเมื่อเทียบกับออปชันที่ได้ให้มาแบบไม่มีกั๊กใน V09 คันนี้ถ้าถามถึงโอกาสที่เจ้า HYCAN V09 จะเข้ามาขายในไทยเป็นยังไงบ้าง ก็ต้องบอกว่ายังไม่มีท่าทีที่ชัดเจนจาก GAC Thailand สักเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้มีแค่เพียงแบรนด์ aion ที่เข้ามาขายในไทยอยู่ แต่ถ้าถึงวันที่ตลาดรถตู้ไฟฟ้าในไทยคึกคักขึ้นมาเมื่อไหร่ เชื่อว่า GAC จะไม่ปล่อยให้ Denza D9 หรือ ZEEKR 009 ลอยนวลอย่างแน่นอน HYCAN V09 เป็นรถตู้ไฟฟ้าขนาดใหญ่ จุดเด่นอยู่ที่การตกแต่งภายในและวัสดุที่เลือกใช้ถือว่าให้มาครบจบทุกอย่าง จะใช้เป็นรถครอบครัวก็ได้ หรือไว้รับรองผู้บริหารก็ดี รวมถึงระบบความปลอดภัยให้มันจุกๆถึง 37 รายการ ทำงานร่วมกับสารพัดกล้องและเซ็นเซอร์รอบคัน ทำให้อุ่นใจในทุกการเดินทาง แม้ว่าเรื่องของขุมพลังจะมีแค่มอเตอร์เดี่ยวให้เลือกเท่านั้น แต่ก็ชดเชยมาด้วยเทคโนโลยีแบตเตอรี่เซรามิก 800 โวลต์ สามารถรองรับการชาร์จไฟแบบ DC Fast Charge ได้แรงเป็นเบอร์ต้นๆของตลาด เพราะด้วยความเร็วในการชาร์จแบบนี้น่าจะเป็นเหตุผลให้ลูกค้าหลายคนอาจจะปันใจจาก Denza มาได้ไม่ยากเลย อยู่ที่ว่าทาง GAC จะนำเข้า V09 มาเปิดตัวและขายในบ้านเราเมื่อไหร่และจะตั้งราคาได้เร้าใจแค่ไหน ใครที่กำลังมองหารถตู้ไฟฟ้าอยู่ อาจจะรอดูคันนี้ก็ได้นะครับ และคุณล่ะ ชอบเจ้า HYCAN V09 ไหม คิดว่าราคาอยากให้ขายที่เท่าไหร่ ก็มาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ